มาถึงแล้วค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน เอ้า
สอง
ยังนอนเหรอ
โอ้ นอนแล้ว
ไปเต้นเบิดคืนบ่
บ่ได้เต้นจักดี้ บ่ได้ไปเต้นค่ะ
ไปเต้น ไปเรียกกับเขา
นอน
พี่น้อง
นอนเบิดคืนนั่นติ
นอนใส่เมื่อคืนน่ะ
นอนอยู่เฮือน
มื้อใดสิเมือ
ฮะ
มื้อใดเจ้าสิกลับ
โอ้ย ถ่ายก็ส่งตำรวจแล้วเฮ้ย
มาโคนี่ บ่โคมเจ้า
เรื่องคือบ่เห็นปูสาดเฮาคือ
ปูก่อน เอ้ย ยาย เอ้ย เสือ เสือเชือก
แม่นเอากะทิหม่องหนึ่งนี่
กินข้าวแล้วบ่ ยังหมกหน่อไม้มาฝากห่อหนึ่ง
แล้ว
ฮะ
แล้ว แล้ว
ได้ยังกินอะไร หมู ปูนี่ลงข้างล่าง ไอ้ที่มันแบบคือมันก็เจ็บหลังอยู่วะ
มานอนอยู่บ้านบ่าวดาวคือเก่าพี่น้อง
ส่งเสียงเหรอ นะครับ
โอ้ย เฮาก็นอนบ่อนเก่าเฮาแหละ
เออ แม่น้องสิเมือปลาเหรอ
เออ
ฮะ ไผสิเมือ
แม่น้องนี่ได้สิเมือ มันทางวัดมันก็อีกนะ อีกไป 10 กว่าพันเหรอ
วันนี้ก็มานอนพี่น้อง เมื่อคืนบ่ได้มา เพราะว่าย้านตื่นสายในกั
อาบน้ำ
ไปเรียกเขาเนาะ
แม่น ไปเวียกซอยเขา ก็เลยนอนอยู่เฮือน
กอก
ได้บ่ฮัก
กอกบนบักตู้เขาไปเหยียบหัก ไอ้แป๊บ
นะ เฮือนใส่บ่ได้เป็นมื้อ บ่มีมาเคาะบ่เดียวบ่ลาบโลด โอ้ย
น้ำลง
เจ้าโหล
สองแม่ลูกน่ะนอนอยู่ลุ่ม เออ ตื่นแล้ว แม่ตื่น หลับ เบิ่งหมาน้อยน่ะหลับ บ่ จะนอนอยู่ไสอามื้อนี้นะ
หืม
จะนอนอยู่ไสนี่
ตั้งใดก็นอนไปเถอะนะ
ยังเขียดบ่พี่อ้าย ยังเขียดบ่ เรายังเขียดยังมาเผื่อหน่อยเด้อ
โอ้ ลูกก็บ่ฟันได้กินเขียดดิ
สันเปิดเพลง
บ่เห็นหยัง บ่คนเพื่องบ่
ยะอยู่
คนเพื่องอะ
นางไปเอาเฟืองเด้เมื่อวาน เออ เมื่อวานนี่ มื้อเช้า เมื่อวานนี่
สันพระ
ไปเอาเฟืองอยู่ในบ่อ สงสัยอยู่
ข่อยมัดได้หัวได้เบิ่งเด้อ
จังไหนจังลงไปเบิ่งหลานน้อยพี่น้อง
นี่เคยมาคิดเอาว่ากูใครมาเห็นขา
สันพารวย สันพา
สันพารวยบ่
สันนำโชค แม่นพารวยได้พารวย รอเรือ หอหันรอเรือ
เออเสียหามันแต่เฮิงมันหายากเฮ็ดก็ได้
หอหันรอเรือ
พี่ตาเทศสบายดีพี่น้อง ไปเบิ่งหรือบ่คนน้อยนะ
ยังจักหน่อยจั่งสิลงไปเบิ่ง
ดิ้น เห็ดนะแข็งแรงขนาด
นี่
อยากได้อยู่มีนะว่าเขาสิออกรถ
บรรยากาศยามค่ำคืน เมื่อนอนอีกบ่กี่มื้อก็ สิได้อันนั้นแล้ว เพราะว่าเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว
มอดสิมาอีกว่ามื้อนี้
เออมันกำลังเสร็จ
เด่น
สบายดีเด้อพี่น้อง
มาโลดมาโลด เอาเงินมาหลายโลด
สอบมาเลยติ
อืม
หลายๆเนี่ยเขาก็เอามา
เอามา5,000
แล้วมาหาพันแล้วกลับเมื่อได้จ้ะ
อืมมันละลาย
เป็นเอามาหาพันเลย
อืม ของเจ้าน่ะบ่เคยเขาแก้มาเหลีย
สิลงไปเบิ่งหลานน้อยก่อนพี่น้อง ไป
สองสามวันมันก็
เพิ่นอยู่เทิง
สิไปแล้วบ่ลูกไปหาเบิ่งหลานน้อยเลย
ไปเบิ่งหลานน้อยนำกันพี่น้อง
เพิ่นมันตื่นมันแง่มๆ
ตื่นที่ไหนก็
เอ้ยอันนั้นมาให้อ่านหน่อยนะกระตาหลุดนะ โอ้ยพาหมาไปใส่ดิ
เป็นแนวใดแหน่แล้ว
มอนไปใส่บนมอน
รักคืนป่าลุงสบายดีพี่น้อง
โอ้ย อิหยังอันนี้เอ้ย ตาซังมันนี่พี่น้องเอ้ย อุ้ยเห็นป้าบ่ บ่เฒ่าเห็นป้าบ่โอ้ยตายละ อิหยังกิดแก้มนะฮึคือแดง
จักยังกัด
อิหยังกัดแก้มน้อยนะฮึ
อืม
ฟังพี่น้อง บ่แม่นเตรียมสิไห้บ่จักนี่ฮึบ่
จัก
เตรียมสิไห้บ่จักเมื่อคืนนี้ป้าบ่ได้มานอนเป็นหมู่เมื่อคืนนี้นะ
ป้า
ป้าว่า ป้าย้านตื่นสวยไปช่วยงานดองเขา พู้นพี่น้องมือนะ ดีใจเด้ ดีใจดีใจป้ามาเยี่ยม มานอนเป็นหมู่อุ๊ย เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แล้วผู้เฮ็ดปากจูให้ป้าลุงเบิ่งบ่นะ
เฮ็ดปลาจูให้ป้าลุงเบิ่ง ให้คุณยายคุณตายายคุณยายเบิ่งแหละ
โอ้ย
จะ
ถ้าบ่ลุกมาเว้านำเพิ่นก็ให้เด้อ
นอน เว้าดุๆเดี๋ยวนางก็ชินกับเสียงเรา
น่านะ
น่ะๆๆเตรียมแล้วเตรียมสิแอ้แล้วหึ
คือบ่มุนตาลูก
กำลังเข้าที่เข้าทางพี่น้องอ้าวหาว อ้ายปากน้อยๆนะ
ถ่ายก็ถ่ายแข้งนะบ่
อืม
อยากกินเด็กน้อยฮะแต่เมื่อวานเมื่อคืนขี่แข้งเราละ
เอา เอา
มาต้องเตือนว่า
เออๆๆ
เป็นอย่างได้หรือเปล่า
พยายามอันเอาหมอนรองกันให้เวลากินนมนะ
เอามานับมา
จั่งบ่ได้ก้ม
มีขนมมันมากินได้ของใหญ่ไหม
ข้าวถีบลูกข้าวถีบ
เยี่ยมมันเพาะ
อืม
มาที่ถ่ายคลิปในมด
อืมอืม อืม
เรื่องคืน ทั้งอย่าง มึงจะไปไทยมาได้ไงเนี่ย
อืม
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นบ่ให้ขึ้นหรือบ่ให้ขึ้น ขึ้นเอา
ให้ก็กินนมแล้วเดี๋ยวนี้นะจั่งอยู่นี่ กินจากเต้าแม่แล้วก็จากเต้าอัน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เต้าอันยางพี่น้องเอ้ย คันนับนมแม่มาก็กินจากเต้าแม่
นี่นมแม่นั่น
นมแม่บีบออกบ่
แม่น ปั๊มเอา มันดูดเอานมแม่บ่หลายเด้มันมาช้าแล้วบ่ทันใจมัน
อืมไห้
มันน่ะหายก็เลยปั๊มเอา
อืม
เต้าก็ให้เขาอยู่
กะบางเวลา
อืม
ก็บีบไว้นำ
คือเราเงินกูไปไหนตัว
เพราะว่าเด็กน้อยหิวเนาะบ่คือเราหิวเดะ
แม่นเฮาหิวยังว่ารอได้เนาะ
แม่นเด็กน้อยหิวนี่รอบ่ได้ไห้อย่างเดียว
ขึ้นไปร้าน
วันที่ได้กูมึงจะไปไทยนะ
ที่หา
หาได้ไหน
ที่หาแล้ว
กินนมพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วแหละ
เสียงหน้า
ก็พยายามให้พ่อและหัดอุ้ม
คุณน้องเป็นหมู่ป้า
เออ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 
ไปเฮือนมาได้ค่ะ
เออเออเออ
มาทุกคืนเที่ยงคืนเมื่อ
หลับ จั่งใดก็ได้
คือบ่หอดเที่ยงแล้วอยากนอนเลย เมื่อแล้ว
นางก็ยังไห้คือเก่าน่ะบ่หรือว่าบ่แล้ว
ก็บ่ปานใดหายก็เอานมให้กินแล้วก็ มาเล่น แล้วก็อย่าดอก
อืม
คันบ่ทันใจแม่นใจคือเก่า
บ่ได้ไห้จั้นคือเก่า
โดย
เบิ่งพี่น้องเบิ่งใกล้ๆกัน
น้องนี่เปิด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อยากกินน
ช่างมันเด้
ม
ช่างมันเด้
อืม
แม่นมก็มาทุกมื้อพี่น้องเอ้ย
แม่แม่แม่
แต่ว่าแม่นมก็บ่ค่อยได้อัน มาอันพัวนำเพราะว่า ให้เพิ่นหาประสบการณ์ด้วยตนเองนำเนาะ ตัวใดอันนั้นก็ค่อยบอกอันนำ
อืม
ก็ประสบการณ์ดีที่สุด
นี่
ธรรมดานั่นแหละพี่น้องเนาะความจำกับประสบการณ์
นี่ พ่อเขาไอ้เตี้ยน่ะ
อิหยังล่ะบัดนี้
เป็นนายปู่มึง
อืม
ว่าเรื่องพี่เรื่องน้องเลยพี่น้องพี่น้องเบิดบ้านนี่แหละ ตั้งแต่มื้อ
อืม นน่ะรู้จักโลด
คนบ่เคยหยอกลูกก็หยอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอาติงคือกันนั่นแหละตอนบ่ทันได้เคยหยอก บ่แล้วก็เคยแหละเนาะเพราะว่ามีอันเคยอันเอาน้องมินิอยู่ แล้วก็เคยผ่านมา
แม่น
แต่นี่คือแบบ ยังบ่เคยผ่านอิหยังหั้นนะ เออ เลยก็ เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเริ่มรู้การเอา เด็กน้อย โอ้ยนำสาวเอื้อยแฮ่งกะติกคักแล้วบ่เคยพี่น้องเอ้ย หลานผู้เดียวก็ลูกอ้ายก็บ่ได้อยู่นำอยู่นำ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเขาพู้น
อืม
ก็เคยเอาแต่อีอ้วนตั้งแต่เท่าใดปีบุ ตั้งแต่มันยังน้อยพู้นมันก็บ่ได้น้อยขนาดนี้ดอกเอาก็ได้
หิวนมบ่
กินแล้วก็เงียบ
หลานหิวนมบ่ ตื่นมากินนม บึด ปูดปูดบ่
กินแล้วก็เหี่ยว เหี่ยวออกแล้วก็กินอีก ธรรมดาแล้วกำลังเริ่มบำรุงพี่น้องเด็กน้อยส่ำนี้ เริ่มบำรุงจักหน่อยก็เริ่มเรียนรู้สู่การเรียนรู้ เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆ ยายบ่ได้มาเลยบ่ยายนะ
บ่ มื้อวานนี้มาอยู่
มาเบิ่งเหลนเบิ่งหลาน
วันนี้บ่ได้มา
บามื้อมาแล้วเนี่ยเวียกหลายทางพู้นคิดว่า เวียกทางนั้นเวียกทางนี้หน้าที่ไผหน้าที่ลาว
แม่น แม่นอยู่พู้นก็เฮ็ดงาน รอเสา
รอเช้า
หมายถึงว่ามันติดเรือนเด้ คนละฟากทางบ่ได้ย่าง บ่ได้ไป ขี่รถไปไกล
ร้านคนละฟากทางฟากเรือนนั่นน่ะ
แม่น
ร้านตัวนั้นน่ะแม่นบ่
แม่น
นั่นแหละพี่น้องคันบ่หาก็บ่ได้จักคนเรา ซุคนก็มีหน้าที่ของไผลาวหั้นแหละแต่ว่า สิหน้าที่หนักหน้าที่เบาเนาะ ก็เอาเพิ่นเอาโต โอ้ยกินนมตาซังเนาะเดะ มึนตามอกๆได้หลับ หลับได้พี่น้องโอ๊ยหลับ <laughs> ทั้งหลับทั้งดูดอุยตายละ <laughs> หลานน้อยฉัน มีคนหนึ่งแล้วก็คนที่สองที่สามแล้วอีกหน่อยก็ได้ โอ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย สั่งทานนะทางเทิงพี่น้อง บ่บ่าวดาวนอนนี่บ่
โดย
บ่าวดาวน่ะนอนอยู่เตียงนี่พี่น้อง แม่กับลูกเพิ่นก็นอนเตียงนี่
อืม
จักหน่อยก็ขึ้นนอนเทิง ขึ้นนอนเทิงก็เอาลูกนอนทางข้างเด้อ อย่าให้ลูกนอนทางกลางเด้
โดย ให้พ่อนอนอยู่พื้นเลย พ่อนี่ไล่ไปเลย บ่ห้ามเหยียบที่เลย
เขาว่าบ่ให้นอนหาบลูกหามลูก กินนมพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยก็เริ่ม มันคือมันเห็นหุ่งนี่ด้วยนะ เว้านำมันนะ แนม แนมตามเสียงเฮาได้ยินเสียงเฮาเว้าบ่ แล้วก็แนมคือเพิ่นเห็นหุ่งนี่ ผ่านมาจักวันแล้ววะนี่ 10 มื้อพี่น้องเอ้ย 9 มื้อเนาะ 9 มื้อมื้อนี้ ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว 9 มื้อก็ได้ เริ่มปล่อยได้แล้ว
ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ
เมื่อคืนนี้ยายเขานอนบ้านบ่
เลย
เอ้า ยายเพิ่นคือเขานอนบ้านพี่น้อง หึ
ไปซอยดองเขา
อ๋อ
ไปแต่เช้า
แม่น
กินชิ้นแท้
อันนี้ก็กิน ไปซอยดองเมื่อวานก็เบิดมื้อไปซอยค่ะ มื้อนี้ก็เจ้าเบิดมื้อไปแต่เช้าจนบ่ายโมงจะได้มา
บ่
ดองอยู่นะบ่
<laughs>
ตาซังมันนี่พี่น้องเอ้ย นั่นกิน เดี๋ยวสิไปเพิ่นกินนมต่อก่อนพี่น้องเอ้ย สิเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ มื้ออื่นพ้อกันพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เข้าที่เข้าทางแล้วเนาะ เริ่มแล้ว เด็กน้อยก็เริ่ม บักเท้างามก็เริ่มฮู้ความแล้วเนาะ เริ่มบ่แอบแล้ว ก็เลี้ยงง่ายเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็อาจกินนมแม่พี่น้อง นมเต้าแล้วก็นมอันนี้ก็คือนมแม่ อันนี้ก็ได้ อันนมอันกล่องก็อาจสิมีอยู่แบบบางทีบ่ทันเนาะ ก็สิใส่นมกล่องไปนำ กันส่วนหลายก็สิเป็นนมแม่ นมแม่จะบำรุงดีกว่านมกล่อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันพี่น้อง คลิปนี้ไปก่อนเด้อ สวัสดียามค่ำคืน นอนหลับฝันดีเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า